ก็สำหรับตัว Galaxy Note 3 นะฮะก็ตอนนี้ก็เป็นจอ Full HD ละ 5.7 นิ้วนะครับ ของจริงอยู่ตรงนี้เลยหน้าจอ ดีไซน์ยังเป็นคล้ายๆของเดิมคือหมายถึงว่าการวางของ Layout ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกด เปิดปิดหน้าจอที่อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มปรับเสียงที่อยู่ตรงที่เดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แล้วก็มี S Pen ที่จะใส่อยู่ตรงนี้นะแต่ว่าเขาถอดออกสงสัยเพราะกลัวคนจะหยิบติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะครับ แล้วก็มีรูไมโครโฟนอยู่ด้านล่าง ด้านบนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มมาตรงที่มีตัวอินฟราเรดอยู่หน้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีช่องเสียบหูฟัง แล้วก็มีรูไมโครโฟนสำหรับทำตัว Active Noise Cancellation นะครับ มีตัว LED Notification ด้วยนะครับ หน้าจอมีความคมชัดมากขึ้นด้วย เพราะว่า เป็น Full HD แล้วนะฮะ Super AMOLED Full HD 5.4 5.7 นิ้วนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนวิธีการปรับหน้าจอใหม่ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสีสันมากขึ้น แล้วก็เวลาลากนิ้วเนี่ยก็จะเป็นการเหมือนกับ ไล่สีไปนะครับ ฟีเจอร์ออกมาต่างๆ มีเยอะมากเลยนะ คือตัวฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะของซอฟต์แวร์ซะมากกว่าที่เป็นตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ก็อย่างเช่นที่เห็นก็จะมี Multi Window นะ ซึ่งก็สามารถเปิด Chat On 2 ตัวพร้อมๆกันได้ โดยที่สามารถจะแชทไปคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ คุย ได้ในขณะที่จะเอาข้อมูลจากอีกคนหนึ่งมาแปะ ข้ามกันไปข้ามกันมาได้ด้วยนะครับ ก็คือเปิด 2 แอป ในหน้าจอเดียวกันได้นะ แล้วก็กล้องหลังเนี่ย 13 ล้านพิกเซลนะครับ ที่ บางรุ่นเขาบอกว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายถึงระดับUltra HD เนี่ย4K นะครับ Ultra HD เลย Ultra High Definition แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่า รุ่นนี้จะทำได้ไหมนะครับ นี่ 3,840 คูณ 2,060 พิกเซลเลยนะครับ สังเกตได้แต่ว่าไม่สามารถใช้ Dual Camera Mode ได้นะ ก็คือถ้าภาพมาใส่เข้าไปนี่นะครับ โอ้โห ภาพคงจะคมชัดน่าดูเลยนะ น่าลองถ่ายจริงๆแต่ ค่อนข้างจะหยิบยากนิดนึงนะครับเพราะมือเดียวนะครับ ก็ลองถ่ายวิดีโอดูนะ นี่คือ Ultra HD เลยนะครับ สังเกตว่ากินแบตเตอรี่กิน Data ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับถ่ายไป 13 วินี่ใช้เข้าไปเกือบ100 เมกแล้วนะครับ หนักกว่าพวกไอ้นี่เยอะเลย แล้วเดี๋ยวพอเรามาลองเล่นเป็นวิดีโอดู อันนี้คือถ่ายแบบ 4K นะครับ คืออยากจะบอกว่าภาพแม่งคมมากอ่ะ มันยิ่งกว่า 1080p นะครับ คือภาพแม่งแบบอย่างสุดๆ นี่ถ่ายออก อันนี้คือลองซูมกันใกล้ๆนะ นี่คือคมกริบเลยนะครับ 1080p 4 1080p ที่ไม่ติดแล้วตอนนี้นะครับ แต่ว่าหาวิดีโอตัวเล่นให้ได้ก่อนเถอะนะ เพราะว่าถ้า CPU ไม่เจ๋งจริงนี่เล่นไฟล์วิดีโอ 4K ไม่รอดด้วยนะครับ แล้วก็ ลองพยายามนึกดูว่ามีฟีเจอร์อื่นอะไรน่าสนใจไหมนะ แต่ยังนึกไม่ออกเดี๋ยวไว้ลองของจริงได้มาเล่นอะไรจริงๆแล้วเนี่ยค่อยว่ากันดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ก็คือนี่ Galaxy Gear นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะเป็นตัวอุปกรณ์เสริมสำหรับตัว Note 3 นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีลักษณะเป็น stainless steel นะครับ น้ำหนัก ผมลองถือดูแล้วก็อาจจะหนักข้อมือนิดนึงนะครับเห็นเขาบอกว่าเบาๆ แต่จริงๆแล้วผมลองจับดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็หนักหนักพอๆกับพวกนาฬิกาเหล็กสายเหล็กนะฮะ แต่ว่านี่สายไม่ใช่สายเหล็ก กล้องนี่ 1.9 ล้านพิกเซลนะครับ จอ 1.63 นิ้วนะ Super AMOLED นะฮะ แล้วก็ความละเอียด 320คูณ320 นี่สีดำดำชัดแจ๋วมากเลย ปุ่มเปิดอยู่ด้านข้างนี่นะครับ กดปุ๊บมันก็จะเปิดได้ชึบเปิดปิดหน้าจอนะ แล้วก็ สายเป็นสายยางธรรมดานะครับ ตรงนี้มีเป็นล็อก โลหะ นะครับ ด้านหลังนี่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีที่เขาบอกที่บอกว่าสามารถแนบเอามา โทรศัพท์ได้ก็คือน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ มีไมโครโฟน ให้อยู่ในตัวด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเปิดหน้าจอมาแล้วเนี่ย นะครับ จอเป็น touch screen ซึ่งสามารถเปลี่ยน ฟังก์ชันต่างๆ ได้ด้วยการใช้นิ้วเลื่อนเอานะครับ แล้วแตะแล้วก็เลื่อนเอาเป็นจอ touch screen นะครับ
Wenn man hier runterzieht, hat man eine Kamera, die hier dran ist, kann damit dann Fotos machen.
แล้วก็ปัดนิ้วลงก็คือกลับมาหน้าเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้านิ้วเปลี่ยนไปได้นะเราสามารถที่จะไปดู pedometer นะครับ ซึ่งจะนับจำนวนก้าวนะครับ ก็ดูว่าเดินไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ นับ step นับก้าวได้ ปัดหน้าลง ปัดหน้าลงก็ กลับมาที่เดิมนะครับ ก็เป็นหน้าจอ นะ ตัวนี้ก็ใช้ควบคู่กันไป เดี๋ยวผมลองเข้าโหมดดูว่ากล้องเป็นยังไงดีกว่า เดี๋ยวหาโหมดกล้องก่อน
Voice Memo, wenn man da drauf hatte oder da drauf sprechen
มี S Voice มี Memo มี Notification นะครับ นี่ ดูรูปได้ด้วย
Gibt man dem Ding, dem Gadget
นะ สีสันของจอนี่ถือว่าสวยสดมากเลยนะครับ แถม Multi Touch ด้วยนะ สามารถ ย่อขยายภาพได้ด้วยการ กางนิ้วเข้าออกนะฮะแต่พอดีผมจะถือมือเดียวเลยลำบากนิดนึงนะครับ
Erscheint hier der Anruf, man nimmt hier an, wie auf dem
เดี๋ยวลองหาอยู่ว่าไอโหมดกล้องมันอยู่ตรงไหน
nämlich Lautsprecher.
ไปดูที่แอปนะ แอปก็จะมีโหมดกล้องอยู่นี่นี่เองนะครับ เราก็ดูกล้องถ่ายรูปนะครับ นี่เราสามารถที่จะ มองไปนะฮะถ่ายตรงไหนก็เลือก แล้วก็สามารถ tap to focus นะครับ แต่ว่าพอกด tap ปุ๊บมันจะถ่ายเลยนะครับ กด tap ปุ๊บมันจะถ่ายเลย
Und dann gibt es einen Knopf für
แล้วก็
Genau. Und dann sagt man so, okay,
ปรับโหมดเป็นโหมดวิดีโอนะครับ แต่ไปที่ปุ่มไอคอนรูปตัวกล้องเนี่ยด้านข้างนะครับ สามารถเปลี่ยนระหว่างโหมดวิดีโอโหมดกล้องได้ ก็ถ่ายเข้าถ่ายวิดีโอปุ๊บแล้วก็กดถ่ายวิดีโอได้เลย สังเกตว่าถ่ายได้แค่10วินะครับช็อตละ10วิเอง กดอีกทีนึงก็เป็นการหยุดนะครับ เราดูว่าเข้า setting สามารถทำอะไรได้บ้าง option เป็น video size สามารถเลือกถ่ายได้นะครับ ว่าจะเป็น 480p แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่า 480p แบบ 640 480 นะครับ 640 640 แล้วก็ 720p แบบ 16:9 ได้ด้วยนะแต่ว่าก็ถ้าที่ดูก็ถ่ายแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
Und dann sag ich mal, das Kommando ist quasi für alles, was
10 วินาทีอะนะ ได้ 10 วินาทีนะครับ
Das gibt es in ganz verschiedenen Farben. Hier in diesen Farben Lime Green,
นี่ก็เป็นตัว Galaxy Gear นะครับ คุยนานหน่อยเพราะว่านี้มีอะไรให้ดูค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว
Drei, die kommen jetzt in den nächsten Wochen raus, die anderen.